โชคชะตากำลังจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างเนาะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เรามาเช็คพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนราศีกันนะ แล้วก็นะคะ พลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คุณเองเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ แล้วก็อาจจะค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรนะคะ จะมีแผนในใจเสมอ แล้วก็ตัดสินใจอะไรก็จะต้องคิดให้ดีซะก่อนนะคะ บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ บางคนอาจจะเป็นนักวิเคราะห์อะไรแบบนี้เนาะ นักวิเคราะห์ นักวางแผนนะคะ อืม หรือแม้กระทั่งงานที่ อ่า เกี่ยวกับ วิชาชีพเฉพาะทางอะไรแบบนี้นะ ในดวงของคุณน่ะ บีเห็นแบบนี้นะคะ แล้วช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคดีเข้ามาจริงๆด้วยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะนะคะ ถูกรางวัลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้รับมรดกอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันคือความโชคดี บางคนเป็นความโชคดีจากของรางวัลของขวัญอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้บีรู้สึกว่าดวงของคุณเองน่ะกำลังมีความสุขเข้ามานะคะ อืม อ่ะ เรามาดูกันว่าโชคชะตานะคะกำลังจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ใบแรกนะคะเป็นเก้าดาบนะคะ อืม ใบที่สองนะคะเป็น The Tower นะ ใบที่สามนะคะเป็นสิบไม้นะคะ เจ็ดดาบนะ ราชาถือดาบนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย อุ๊ย ทำไมบีรู้สึกว่า เอาจริงๆนะ บีน่ะอยากให้เป็นคนใหม่ๆนะ ไม่อยากให้เป็นคนเก่าๆเลยนะ อยากให้โชคชะตาน่ะนำพาคนใหม่ๆอะค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในคลิปนี้นะคะ เป็นคนเก่าค่ะ คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ คนเกิดวันอังคารนะคะ คนผิวขาวเหลือง หน้าตาคมคายนะคะ หล่อนะคะ สวยนะคะ ดูดีนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ปากกับใจไม่ตรงกัน ปากแข็งนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมี คำพูดจาที่ทิ่มแทงใจเชื่อเฉือนใจด้วยนะคะ อืม เราก็ดูเหมือนกับว่าระหว่างคุณกับคนคนนี้น่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาระยะหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนเราสองคนนะคะ ได้มีการออกห่างจากกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนออกห่างกันได้หนึ่งเดือนนะคะ บางคนออกห่างกันมาเจ็ดเดือน เก้าเดือน สิบเดือนแล้วอะไรแบบนี้เนาะ บางคนอาจจะออกห่างกันมาเป็นปีแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะรู้สึกว่าอยู่กันไปก็มีแต่ความทุกข์ อยู่กันไปก็มีแต่ความอึดอัด อยู่กันไปก็มีแต่ความรู้สึกไม่สบายใจเข้ากันไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นอันว่ายุติความสัมพันธ์กันไปนะ ทีนี้นะคะ โชคชะตาก็จะหมุนวนให้คุณและเขานะคะ ได้กลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะบีรู้สึกว่าพลังงานแบบนี้มันเป็นพลังงานที่ยังไงก็ดูเหมือนจะหนีกันไม่พ้นนะคะ อืม ไม่มีคนใหม่นะ เป็นคนเก่านะคะ อืม เป็นคนที่ทำให้ใจแตกสลายนะคะ แต่ว่าตอนที่จบกันไปอะไม่ได้มีเรื่องชู้สาวนะ แต่มันจะเป็นด้วยนิสัยส่วนตัวนะคะ ที่ดูแล้วเข้ากันไม่ค่อยได้เสียมากกว่านะ กลับมาในครั้งนี้นะ บีก็มองว่านิสัยอะไรต่างๆนานามากมายนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่นะคะ อาจจำเป็นต้องมีการ อืม ปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้คุณแล้วก็เขาน่ะดูแล้วจะสามารถเข้ากันได้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แต่ถามว่า เออ เราจะเข้ากันได้ไหมล่ะ เมื่อกลับมานะคะ ในครั้งเนี้ยจะเข้ากันได้หรือเปล่า อืม โอเค กลับมาครั้งนี้น่าจะนะคะ ตกลงกันได้นะคะ ตกลงกันได้ มองเห็นโอกาสร่วมกันได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เราสองคนนะคะ จะได้มีความคืบหน้าด้วยในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่ากลับมาในรอบนี้นั้น มีโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนธาตุลมอะเด่นจริงค่ะ ไม่มีธาตุอื่นเลยนะคะ อ้อ แต่แอบมีราศีเจาะจงขึ้นมาก็มีราศีมีนแล้วก็ราศีพฤษภอะนะ เออ ที่เป็นราศีที่เจาะจงอะนะคะ อืม แล้วก็ไม่มีอะไรอะ เออ นะ ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะคะ ดูซิว่าจะมีวันเกิดอะไรหรือเปล่าเนาะ อืม ไม่มีเลยค่ะ นะคะ ไม่มีเลย ราศีก็เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ อ่า เราได้วันเกิดไปเป็นวันอังคารเนาะ อืม คนนี้แหละนะคะ ที่โชคชะตาจะนำพาให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้น่ะจะไปตรงกับใครนะคะ แต่ก็ขอให้คุณเมื่อได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ อ่า ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็เดินกันในความสัมพันธ์ด้วยสติทั้งคู่เลย เอาจริงๆคุณและเขาอะก็อยู่ในความสัมพันธ์กันแบบคนที่โตกันแล้วนะ ไม่ได้มีการง้องแง้งนะคะ ไม่ได้มีการงอนกันแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเหมือนต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ แล้วก็ห่างๆกันไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็โชคชะตากำลังจะนำพาคุณและเขากลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ